มาอัปเดตนะครับ การอัปเดตการฟังข่าวสารจาก Sanook .com กันดีกว่านะครับ ผมเคยแนะนำข้อมูลไปว่าเว็บไซต์ Sanook .com มีปุ่มกดฟังได้ เพราะบางทีเราก็ไม่อยากจะนั่งอ่านนะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆ คนตาบอดนะครับ ผมจะใช้ตัวอ่านหน้าจออย่าง เอ็น วี ดี เอ กับ พี พี Tip นะครับอ่ะจะเป็น Windows ไหนก็เปิดเข้าเบราว์เซอร์กันเลย
Desktop off Studio สี่เจ็ด off สี่สี่เอ็ด
Windows M มาที่ Desktop นะครับ คุณจะใช้ Microsoft Edge เอออันนั้นก็จะง่ายเพราะมีการอ่านออกเสียงใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็น Google Chrome ล่ะ เดี๋ยวไปลองที่ Google Chrome กดตัว G ดีกว่า
Google Docs Google Sheet ยี่ Google Slides Google Chrome สี่สาม off สี่สี่เอ็ด
อ่ะวันนี้เราจะลองที่เบราว์เซอร์นี้นะครับ หรือคุณจะลองที่ Chrome ก็ได้ อันนี้จริงๆ ถ้าเราใช้ผ่านเอ่อ Safari หรือผ่านเอ่อ Chrome บนมือถือก็น่าจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะ ผมว่านะ Enter ปุ๊บ อ่า
แท็บใหม่ Google Chrome Toolbar ที่อยู่และแท็บค้น
ปึ๊บ ขอ อนุญาตขยายให้เต็มนะครับ
System Menu Toolbar ที่อยู่และแท็บ
ในช่องที่อยู่พิมพ์เว็บไซต์ Sanook .com นะครับ ใครที่เคยใช้งานเว็บนี้ก็คงจะคุ้นเคยว่าสะกดยังไงนะครับ สะกด S Sierra A Alpha N November O Oscar แล้ว O Oscar ตัวที่สอง แล้วกดตัว K Kilo แล้วก็ .com นะครับ S A N
N O O K Sanook C O M M C
แล้วก็ .com นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข่าวสารในเมืองไทยเนี่ย แล้วก็เมืองนอกด้วย ที่เป็นข่าวสารน่าสนใจหลายคนก็อ่านเว็บนี้ผมก็อ่านนะ Enter ปุ๊บ
คอม Sanook .com รวมข่าวบันเทิง
อานิสงส์ของเอ่อหน้าเว็บไซต์ของ Sanook .com ก็คือเอ่อ Google มีการเปลี่ยนเสียงที่เราคุยกับ Google Assistant คุยกับ Google Gemini อ่ะเป็นเสียงใหม่ทำให้ของเดิมเนี่ยเรารู้สึกว่าอืมมันอ่านแล้วยังไงไม่รู้อ่ะอ่ะ ตอนนี้ผมเข้าเว็บไซต์ Sanook นะครับ
Clickable
แล้วผมกด H Hotel ไปที่หัวข้อข่าวที่เราต้องการอ่านก่อนดีกว่า H Hotel ไป
Banner Landmark ข่าว
ก็คือไปที่หัวข้อนะครับ การกดโครงสร้างแบบ heading นะครับ
เรื่องเด่นวันนี้ Clickable สะดุ้งเห็นสิ่งที่อยู่ในท้องแม่สาเหตุปวดไม่หายสี่ปีลูกชายถามหมอไหนความมืออาชีพ Heading Level สาม
โอ้นี่อันนี้ก็ข่าวข่าวที่ดราม่านิดนึงเนาะอืมอะไรอยู่ในท้องแม่แล้วเนี่ย กด H Hotel ครับ
Clickable หมอเตือนห้าผักปลอมสายสุขภาพตกหลุมพรางนึกว่ากินแล้วดีรู้อีกทีน้ำตาลพุ่งปรี๊ด Heading Level สามลิง
อ่าเนี่ยโอ้โห เออ อย่างเงี้ยมันก็เป็นข่าวสาร บางทีเราอยากอ่านข่าวสารก็กด enter ไปที่ heading นั้นเลย อย่างตรงเนี้ยผมมาเจอตัวนี้แล้วผม enter ตึ้ง
Sanook .com รวม
เขาก็จะเปิดหน้าเว็บนี้ขึ้นมา เราให้เรากด Control Home ครับ
Clickable กรา
แล้วกดตัว B Bravo นะครับ ไปที่กดฟัง button เลยครับผม
Banner Landmark
กดตัว B Bravo ไป
คัดลอกลิงก์ button
กดตัว B Bravo จนเจอ
กดฟัง button
เนี่ยครับ กดไม่กี่ทีเลยครับ เอาใหม่นะครับ Control Home
คลิก
แล้วกดตัว B Bravo
Banner Landmark Search button
B Bravo
คัดลอกลิงก์ button
B Bravo
กดฟัง button
จะเจอคำว่ากดฟัง button เนี่ยนะครับผม เราก็ Enter เขาก็จะเป็นเสียงที่ดึงมาจาก Google เสียงใหม่เนี่ย มันฟังแล้วสบายหูมากเลย เพื่อนๆครับ ลองไปฟังกันดู ก็พฤศจิกายนน่าจะอัปเดตมาตั้งแต่ตุลา ตุลาหรือพฤศจิกาที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าทำให้เราฟังข่าวสารได้ดีขึ้นเนี่ยขี้เกียจเลื่อนลูกศรลงไปอ่านก็ Enter ที่กดฟัง button ตึง มายัง
หมอเตือน ห้าผักปลอม สายสุขภาพ ตกหลุมพรางนึกว่ากินแล้วดี รู้อีกทีน้ำตาลพุ่งปรี๊ด หมอเตือน ผักปลอม ห้า ชนิดที่มังสวิรัติตกหลุมพรางนึกว่าดีต่อสุขภาพ แต่น้ำตาลพุ่งยิ่งกินยิ่งไม่ดีไต
สุขภาพ
การรับประทานอาหารมังสวิรัติเป็นแนวคิดเพื่อสุขภาพ และยังช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
มัดดอคลิก
อย่างไรก็ตาม หลายคนเข้าใจผิดว่าการกินมังสวิรัติอย่างเดียวจะช่วยทำให้ระดับน้ำตาลคงที่ได้ ทั้งที่จริงแล้วการเลือกและผสมผสานอาหารมังสวิรัตินั้นสำคัญมาก หากเลือกไม่ถูกต้องอาจตกหลุมพราง ผักปลอมซึ่งอาจทำให้การควบคุมระ
อ่า ผมขออนุญาต อ่า เดี๋ยวนะครับ กด enter นะครับ ก็จะเป็นการหยุดทันที เมื่อกี้ไม่หยุดผมลองกด escape และ enter นะครับ กด enter ก็จะเป็นการหยุดในส่วนของการเล่นตรงนี้เลยเนี่ย
บัตทับบัตท่านกดฟัง
เพราะเราจะอยู่ที่ปุ่มกดฟังมันก็จะเป็นการกดหยุดอีกทีนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ Windows M เนี่ย ถ้าเรากด enter ที่กดฟังแล้ว Windows M เขาก็จะเล่นต่อนะครับ ผมอยากให้เพิ่มนิดนึงได้ไหม คือผมยังไม่รู้นะมันอาจจะทำได้ก็ได้ เพิ่มความเร็ว คือมีมีเมนูเพิ่มลดความเร็วของการพูดได้ไหม แต่เมื่อกี้เพื่อนๆมันมีแลบเสียงเดิมมาด้วย เนี่ยเสียงเดิมเราจะรู้สึกว่ามันฟังแล้วมันมันก็คุ้นเคยแต่มันไม่ลื่นหูสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดนะ แต่เสียงใหม่เนี่ยลื่นหูมากขึ้น ฟังแล้วฟังสบาย ถ้ามีการใส่อารมณ์เพิ่มอีกนิดนึงเป็น Gemini Advanced มาให้รวมถึงถ้าเเพิ่มลดความเร็วได้เนี่ยมีจังหวะจะโคนมากขึ้นใส่สีสันลงไป ผมว่าการอ่านข่าวที่หน้าเว็บ Sanook ที่เป็นฟีเจอร์ที่ฝังอยู่บนเฉพาะหน้าเว็บ Sanook นะครับ เว็บอื่นไม่ได้มีให้ เพราะตอนนี้ Google Chrome ยังยังไม่มีฟีเจอร์การอ่านออกเสียงเนาะยังมีแต่ Microsoft Edge แต่ว่า Sanook เขาฝังมาเป็นฟีเจอร์ในบนหน้าเว็บ แต่ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เสียงเปลี่ยนมาเป็นเสียงเนี้ย
ดับน้ำตาลในเลือดล้มเหลว
เนี่ยกด enter ปุ๊บเขาก็จะเล่นต่อจากจังหวะเลยนะ เราหยุดได้เนี่ย enter
และยิ่งกินยิ่งไม่ดีต่อสุขภาพ
เนี่ยถ้าเราสามารถเพิ่มลดความหรือจริงๆเพิ่มได้แล้วผมไม่รู้ อืม แต่ว่าเอาเป็นว่าฟังผมชอบฟังข่าวอ่านข่าวเนี่ยบางทีก็ได้อ่านข่าวแล้วไม่ต้องเลื่อนอ่านเองก็ใช้วิธีกดฟังข่าวสารนั้น เราจะได้ทันกับสถานการณ์ แล้วก็เรียนรู้อะไรต่างๆแต่แต่ว่าข่าวสารทั้งหมดคุณต้องกรองให้ดีนะ เพราะว่าความรู้ละหลายๆอย่างเนี่ยเท่าที่ที่ผมเรียนสมัยเด็กปัจจุบันแบบเรียนก็เปลี่ยนไปแล้วด้วย ดังนั้นเราก็ต้องตามความรู้ตามข่าวสารให้ทันสมัยตลอดนะครับ บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่มาอัปเดตความรู้ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันโอ้เติบโตในความรู้เนาะแต่ตัวตัวตอนนี้ก็ มีแต่ออกข้างออกหน้าแต่ไม่สูงขึ้นแล้วอ่ะก็เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus กันนะครับ ผมสีโชครายงานตัวใครที่ยังไม่เป็นครอบครัวเดียวกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราได้หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus กันครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม